สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ ฟอร์ด Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสปอร์ตตัวนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวดูว่าคันนี้บอยแต่งอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถเองมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัว Ranger Sport นะครับจะเป็นรถเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับคันนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับคันนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนชุดแต่ง หน้าเป็นชุดแต่งหน้าแบบ Raptor นะครับตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับแล้วก็จะมี ตัว ครอบไฟหน้านะครับที่เป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้นะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับพร้อมกับไฟวิ่งวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับ ชุดกันชนหน้าถูกเปลี่ยนใหม่นะครับกันชนหน้าเนี่ยต้องบอกว่า ทำสีเทาแล้วก็ข้างล่างเนี่ยตัดเป็นสีดำนะครับสีดำด้านนะตัวไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็คันนี้จะเปลี่ยนตัวไฟตัดหมอกให้เป็นไฟตัดหมอกสอง step นะครับก็จะมี ไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้วยนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะฮะ ตัวรถก็จะมีหูลากนะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะ แล้วก็ด้านข้างครับคิ้วล้อจะนับกับชุดแต่งของ Raptor นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะปกติล้อแม็กจะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับใส่คู่กับยางเอ่อ เอ็ม ที นะครับสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับแม็กก็จะเป็นแม็กเอแวมไพร์นะครับสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับทำการยกสองนิ้วนะเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของออปชั่นนะครับ นี่เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของเรานะสวยงามขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับ ใส่ดาวหลังคาด้านบนสีดำด้านนะครับกันสาดนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็จะมีฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะมือเปิดนะครับใส่เบ้ากันรอยมือเปิดให้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับกุญแจกุญแจ keyless นะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีบันไดข้างสีดำขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ข้างหลังนะครับติดตั้งในส่วนของ อ่า ข้อฝาถังน้ำมันให้นะครับกันริ้วรอยแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นของตัวรถของเราขึ้นมานะครับ sport bar นะครับใส่เป็นของ sport bar ของ Wildtrak นะครับ สีเทาตัดด้วยสีเงินนะครับติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นะ อ่าแล้วด้านท้ายเนี่ยจะเป็นอ่าครอบไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เอ่อไฟท้าย แอล อี ดี นะครับใส่ตัวครอบสีดำด้านนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีแผ่นปิดฝาท้ายนะครับสีดำด้านแล้วก็จะมี อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ สีดำนะครับแบบนี้นะ อันนี้คือรอบคันนะครับของ ตัวสปอร์ตนะครับอาจจะได้นิดนึงนะครับ ตัวด้านในเนี่ยต้องบอกว่า รถเนี่ย จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวกุญแจเป็น push start นะครับมี cruise control นะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยนี่เป็นแปดนิ้วนะครับมีกระจกตัดแสง อัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอกลางเนี่ยสิบ นิ้ว แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มี wireless charge นะ แล้วก็เกียร์เล่นแบบเกียร์ manual ได้นะครับ มีโหมดขับขี่ให้ สี่ โหมดนะครับ นี่อันนี้คือภายในคร่าวๆนะ ก็ถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากออกรถ Ford อยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด หรือ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ อ่าอีกนิดนึงครับตรงฝากระโปรงคันนี้ติดตัวอ่าสกู๊ปแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ โอเค ได้ไงฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ